อะแฮม ก็ขอกราบสวัสดีชาวโลกที่บริโภคมาม่าเป็นอาหารเช้ากันทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Halloween Manga นะครับผม เหตุการณ์ที่ผมเปลี่ยนชื่อผมก็เคยบอกไปในคลิปสองคลิปก่อนแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าก็ไปกันเลย วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะ เออโอ้ยลมตี หมดแก้วนี้เพื่อเธอนะครับผม ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าก็ไปกันเลยนะครับ ตอนที่ห้ากับตอนที่หกนะครับ รักทุกคนเด้อ หืม นายคือ เอ๊ะ คุณ คุณลู่ หมาตาบอดตอนนี้มาจากไหน เห็นคนก็เห่า น่ารังเกียจเสียจริงๆ อืม อุ้ยตายไม้กรีด ลู่ ลู่ไฟไป แก ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้กับคุณยังหลิว เธอเป็นคนในตระกูลเหวิน เลือดแตก พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง งั้นก็เงียบปากไป รู้หรือเปล่า ทำไมถึงลงมือได้ ยาม ยามอยู่ไหน หืม เอ๊ะ คุณชายลู่ บริษัทเฟิงหยางเป็นบริษัทที่ใช้ได้ นั่นสิ นั่นสิ ฉันก็ได้ยินมานานนะว่าบริษัทเฟิงหยางนี่คือ อสังหาริมทรัพย์ที่ดีเลย สถานการณ์ จะแปลกไป ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะครับคุณชายลู่ หากมีโอกาสผมจะเชิญคุณชายลู่มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ก็ดีนะ เหี้ย อ๋อ โอเค สติสติมา เกือบกรีดเลย นี่คือเบอร์ของฉัน อย่าลืมติดต่อมาล่ะ ยัดเข้าไป ถึงแม้จะได้รับความช่วยเหลือแล้ว คุณชายลู่ พี่ลู่เขาทำอะไรน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำไมเจม ลึกๆในใจรู้สึกแปลกประหลาด แล้วเมื่อกี้คือ ความรู้สึกผิดหรือว่าหรือเปล่านะ เหมือนว่าเขาจะดึงติ่งหูฉันด้วย โอ้ สติ ลูกไฟปลาย เบอร์ หนึ่งห้าเก้า แปดหกแปด แปดหกแปดแปดแปด เลี้ยงข้าวแล้วกัน ล้อเล่นกันหรือเปล่านะ ถ้าฉันรบกวนเขาด้วยเพียงคำพูดเรียบง่าย เขาอาจจะไม่ชอบมันก็ได้ หากคุณชายไม่พอใจล่ะก็ เป็นเรื่องใหญ่แน่ บริษัทฟึงหยางของเราจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมสำหรับครึ่งเดือน เพื่อพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าการกระทรวงการค้า และอุตสาหกรรมเพียงครั้งหนึ่ง เพียงครั้งหนึ่ง โอเค พี่ลู่ ทำไมถึงให้นามบัตรกับไอ้หมอนั่นล่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่มาจากบ้านนอกชนบทหรอกหรอ <laughs> แกว่าเขาน่าสนใจไหม น่าสนใจเหรอ งั้นแกก็ลองเดาสิว่า ถ้าเขาโทรมาหาเบอร์ในนามบัตรเมื่อไหร่ <laughs> ฮ่า ผมลองพนันเลยว่า ลิงที่ได้มาจากชนบทต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะพัฒนาเป็นคน มันคือเด็กบ้านนอกที่พัฒนา เอาใหม่นะครับ มันคือเด็กบ้านนอกพัฒนาคนในเมืองถึงจะถูก <laughs> ฉันคิดว่าเขาจะได้สัมผัสกับความโหดร้ายของโลกที่แท้จริง ฉันพนันได้เลยว่าเขาต้องโทรหาเบอร์พี่ลู่ในวันพรุ่งนี้ ฉันพนันว่าวันมะรืน หืม วาง <sighs> ท่านรองประธานอัน เอาใหม่นะครับ โอ้ ผู้หญิงพูด ท่านรองประธานอัน นี่คือแผนการออกแบบสำหรับโครงการใหม่ โปรดช่วยเช็คดูหน่อยนะคะ แผนกออกแบบ แผนกออกแบบได้เปรียบเทียบสิ่งนี้กับข้อมูลจากการสำรวจภาคพื้นดินหรือยัง ใช่ ใช่ หัวหน้าแผนกเจ้าได้ตรวจสอบด้วยตัวเองค่ะ ดีเลย งั้นเตรียมงาน เอาใหม่ ดีเลย การเตรียมงานต้องตามให้ทัน ถ้าเราทำเร็ว เราก็สามารถเริ่มงานได้ในเดือนนี้ ได้ค่ะ ท่านรองประธานอัน โครงการใหม่กำลังจะพัฒนาสำเร็จไปด้วยดี ฉันเพลิดเพลินกับความเร่งรีบและวุ่นวายทุกวัน ในที่สุด องค์กรของเรามีฐานที่มั่นในเมืองบี สิบแปด เดือนห้า วันที่หนึ่ง เดือนหก สังสรรค์กันห้า มั่วไอ คริง เพลง หือ พี่ลูก เสี่ยวอันไม่ดีแล้วคือเรื่องใหญ่แล้ว โครงงานของเราถูกสั่งให้หยุดทำงาน ฮะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือตอนที่ โอ้ โอเคนะครับ งั้นผมก็จะไปต่อตอนต่อไปเลยนะครับผม ตอนที่เจ็ดแถมมาเลยแล้วกัน อะไรกัน เกิดเรื่องอะไรขึ้น คือว่าสำนักการ คือว่าสำนักการค้าและอุตสาหกรรมพวกเขา ทดสอบวัตถุดิบของเรา และมีบางส่วนที่ไม่ผ่านการทดสอบ พวกเขายึดวัตถุดิบการสร้างสมุดของเราไป และสั่งให้โครงการหยุดทันที ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผม ผมไม่รู้ว่าจะทำไงดี ทำไงดี เราลงทุนไปแล้วกว่าแปดสิบล้าน ถ้าโครงการหยุดในตอนนี้ จะเหมือนกับการทุ่มเงินลงในทะเล บัญชีของ บัญชี บัญชีจะต้องขาด โอ้ยลมตี บัญชีจะต้องขาด ขาดดุล ขาดหุ้นหรือเปล่า ขาดอะไรวะ ขาดรุ่น ขาดดุลโอ้ย ข้ามแม่งเลยกัน อันนี้ อันนี้ แกไปขอให้หัวหน้าจางและหัว หัวหน้าหลี่ช่วยแกเถอะ หัวหน้าจางและหัวหน้าหลี่งั้นเหรอ ฮ่า <laughs> กลัว กลัวว่าพวกเขาจะไม่มีอำนาจพอที่จะจัดการให้นะสิ วัตถุดิบของเราไม่ผ่านการทดสอบยังไงกัน พวกเราทำงานกับ พวกเราทำ พวกเราทำงานกับหลายบริษัทหลายปีแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทำไงดี ทำไงดี อืม ไม่ใช่ว่าบริ- บริษัทของเราขายไปสู่เมืองบีแล้วนี่ ช่องทางในการซื้อขายก็ต้องติดตามโรงงานผลิตใหม่ด้วย โรงงานผลิตใหม่ เรายังจะเป็นน้องใหม่อยู่ในเมืองบี เราต้องจัดการความเสถียรและปรับปรุงคุณภาพของวัตถุดิบเดิมของพวกเราก่อน นั่นคือช่องทางที่ปลอดภัยที่สุด หากเปลี่ยนโรงงาน เราก็จะไม่รู้ว่าโรงงานนั้นนั้นสามารถไว้ใจได้หรือเปล่า พอแล้ว เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว พูดเรื่องอะไรก็ไม่มีประโยชน์อะไร รีบหาทางแก้ไขก่อนเถอะ มีเพียงส่วนเล็กน้อยของวัตถุดิบของเราที่ไม่ผ่านการทดสอบ ส่วนใหญ่แล้วยังคงมีคุณภาพที่สูงมาก พวกเราสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบไม่ผ่านในการทดสอบ แต่เราไม่สามารถหยุดโครงงานได้ แปดสิบล้าน มันคือแปดสิบล้าน <coughs> หัวหน้าแผนกหลิน หัวหน้าแผนกเฉียง เฉียน หัวหน้าแผนกเฉียน คุณฉวน หัวหน้าจาง ตึ๊ดตึ๊ด มันจบแล้ว ตึ๊ดตึ๊ด ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันทำได้แค่กระซิบมัน รองประธานอัน บริษัทเฟิงหยางที่ทำ ราย ที่ทำรายรายได้ให้คุณชายลู่ไม่พอใจหรือเปล่า ลู่เฟยไปคุณชายลู่ เอ๊ะ เสี่ยวอัน จะไปไหน ฮึ ตกลงเสี่ยวอันหรือเสี่ยวอานวะ เราต้องหาวิธีคิดแก้ไขก่อนนะ แก้ไขก่อนนะ ลูกไฟไป ลูกไฟไป วีด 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 ให้ผัวรับสายเถอะ วีด วีด หรือจะเป็น หรือเหมือนว่าจะเป็นโทรศัพท์ของคุณชายลู่นะ ยิ้ม โอเค งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม